กิจกรรมที่หนึ่งนะครับของโมดูลที่ห้านะครับ อาจารย์จะให้เราทำกิจกรรมวิเคราะห์เทรนด์สินค้าตัวเองด้วย Google Trends นะครับ วิธีทำนะครับ นักศึกษาใช้เครื่องมือ Google Trends นะครับทำการวิเคราะห์เทรนด์สินค้าของธุรกิจตัวเองนะทีมเดิมเลยนะครับ เป็นกลุ่มทีมเดิมนะครับ ส่งในรูปแบบไฟล์ .pdf นะครับ หรือว่าเขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดของการเขียนนะครับ หนึ่ง ก็คือชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาแล้วก็คณะนะครับ สอง ก็คือชื่อนามสกุลอาจารย์ที่ปรึกษา สาม ก็คือชื่อสินค้านะครับ สี่ ก็คือแนบรูปแล้วก็เขียนวิเคราะห์เทรนด์การค้นหาคำที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของตนเองในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นลิงก์ตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ trends dot google dot co dot th นะครับ slash trends นะครับ แล้วก็เราไปเลือกคลิกนะครับคำว่า Thailand หรือพิมพ์ตามลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นการค้นหาเทรนด์นะครับคำต่างๆใน Google ที่เป็นคำของในประเทศไทยนะที่เป็น local ของ google dot co dot th นะครับ ก็คือคนไทยค้นหานั่นเอง พอแล้วถ้าเราทำตลาดในประเทศไทย แต่ถ้าทำการตลาดต่างประเทศ เราก็จะเปลี่ยนจาก Thailand นะครับ เป็นประเทศอื่นๆได้เลยนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะอาจารย์จะให้เราทำการเปรียบเทียบคำประเภทของสินค้าในระดับเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าสินค้าเราคือเสื้อผ้านะครับคำประเภทเดียวกันที่เป็นหมวดธุรกิจเดียวกันอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าถุงเท้าหมวกอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วจะพอตเป็นกราฟของ Google Trends ขึ้นมาให้ แล้วเราก็ลองทำการวิเคราะห์ในระดับกราฟนะครับ แล้วก็ระดับ Relate Query นะครับ ในแต่ละแบบว่าเขาสืบค้นหาข้อมูลอะไร หรือถ้าเราสามารถเจาะ field เป็นระดับยี่ห้อได้ โดยการพิมพ์คำค้นเพิ่มเข้าไปที่ matching กันได้ก็จะดีมากนะครับ เราลองสกัดให้อาจารย์ให้ได้มากที่สุดนะครับ สี่จุดสอง คือเราทำการเปรียบเทียบคำลักษณะของสินค้าของเราที่ลึกลงไปอีกเลเวลหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเราทำธุรกิจเสื้อผ้า เราแค่เจาะ field ให้อาจารย์หน่อยว่า ถ้าเราเอาเสื้อยืดนะครับ เสื้อเชิ้ต เสื้อโปโล เสื้อกล้าม เสื้อกันหนาวเข้ามาใส่ร่วมกัน แล้วเราดูว่าเทรนด์ของการค้นหาลูกค้าหรือผู้บริโภคค้นหาสินค้าอะไรมากกว่ากัน และก็สิ่งที่เขาค้นหาครับ Relate Query มีความสัมพันธ์กับคำอะไรมากที่สุด เราก็ลองดูว่า ยี่สิบห้า อันดับแรก แต่ละแบบคืออะไร สิ่งสำคัญคือแล้วมันตรงใจกับสิ่งที่เราจะทำหรือเปล่า หรือธุรกิจของเราทำหรือเปล่า เพราะว่าเครื่องมือของ Google Trends เป็นการช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ว่าเทรนด์สินค้าของเราอ่ะอยู่ตรงจุดไหนของผู้บริโภคที่มีการสืบค้นผ่าน Google Search นะครับ ดังนั้น อาจารย์ยกเป็นตุ๊กตาให้ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะครับ แต่ความเป็นจริงเราสามารถเพิ่มข้อของตัวเองที่มากกว่าที่อาจารย์กำหนดได้นะ เพราะเนี่ยอาจารย์เป็นเลเวลเดียว เราอาจจะเล่นในเรื่องของสี ในเรื่องของแหล่งข้อมูลการขายโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ได้แต่ต้องลิงก์กับสินค้าของเรา แปลว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเราต้องประดิษฐ์คำในการค้นหา ระดับที่น่าสนใจและทำให้ Google Trends สามารถตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการจะวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าของเราเป็นกระแสหรือเปล่า หรือสินค้าของเรามีคู่แข่ง คือแบรนด์อะไรบ้าง หรือสินค้าอะไรบ้าง แบบนี้ซึ่งความจริงคือสามารถวิเคราะห์คู่แข่งได้ในระดับเดียวกัน หรือประเภทสินค้าในระดับเดียวกัน หรือเจาะ deep เข้าไปลักษณะคุณลักษณะ หรือคุณสมบัติของสินค้าของเราหรือฟีเจอร์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ได้ อยู่ที่การเปรียบเทียบนะครับ หลังจากนั้นพอเราทำการเปรียบเทียบระดับภาพรวมและระดับ field ลึกได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย สี่จุดสาม อาจารย์จะให้เราทำการเขียนวิเคราะห์ทุกหัวข้อเลยนะ ของ Google Trends นะครับ ของข้อ สี่จุดหนึ่ง และ สี่จุดสอง ทั้งในรูปแบบกราฟนะครับว่า capture กราฟมาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มาแปะ แล้วก็เขียนคำอธิบาย ในช่วงเวลาเราจะต้องแบ่งเวลาของ timing อ่ะ ว่าสินค้าของเรามันเป็นกระแสในช่วงไหน นะซึ่งใน Google Trends ที่อาจารย์สอนไปอะครับ มันมีหลาย timing มากๆ เราเลือก timing สัก สองสาม timing ก็ได้ นะครับแล้วสามารถเขียนวิเคราะห์ไว้ได้ว่าในช่วงแต่ละ timing เป็นลักษณะแบบไหน และตอบโจทย์ กับธุรกิจเรามากน้อยแค่ไหนพวกนี้ครับ พยายามใส่คำค้นที่ตรงใจกับธุรกิจหรือสินค้าของเราให้มากที่สุดนะ แล้วก็มาเขียนใน สี่จุดสาม นะเขียนวิเคราะห์ออกมา ข้อที่ห้านะครับอาจารย์จะให้เราทำการเขียนสรุปผลของการค้นหาเทรนด์สินค้านะครับ นักศึกษาสามารถจะนำมาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง หรือของเราเองนะได้อย่างไรในด้านใดบ้าง แปลว่าสิ่งที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยครับที่มาสรุปและวิเคราะห์ให้อาจารย์เรียบร้อยเนี่ยเราเขียนสรุปให้อาจารย์หน่อยนะครับว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไร แล้วเรามาปรับ business model canvas ของเราอย่างไร หรือว่าจะส่งเสริมธุรกิจของเราได้อย่างไร ว่าเรารู้ตัวตนตำแหน่งของสินค้าเราแล้วเนี่ยเราจะปรับปรุงหรือจะพัฒนาอะไรได้บ้าง อันนี้คืออาจารย์ให้เราเขียนสรุปในข้อ ห้า มานะครับ อันนี้เป็นโมดูลที่ ห้า กิจกรรมที่ หนึ่ง นะครับ วิเคราะห์เทรนด์สินค้าตัวเองด้วย Google Trends